เตรียม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีครับ เชิญชวนพี่ๆครับ นั่งด้วยที่หลังที่แข็งแรง จากนั้นพี่ๆค่อยๆหลับตาลงช้าๆ เบาๆ เราจะกลับมารู้ตัว เราจะกลับมารับรู้ลมหายใจของเรา หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆยาวๆ หายใจเข้าเรารู้สึกสบาย หายใจออกเรารู้สึกผ่อนคลาย สังเกตสัมผัสของลมหายใจ ที่ผ่านเข้าออกที่ปลายจมูกของเรา ข้างใดข้างหนึ่ง ข้างที่ชัดเจนกว่า หากพี่ๆมีความคิด ที่เกิดขึ้นมา ขอให้เราไม่คิดตาม กลับมารับรู้ลมหายใจของเราอีกครั้งหนึ่ง โดยการหายใจเข้าออก ด้วยลมหายใจที่ปกติ เราจะบอกตัวเองว่า เราจะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่รู้เวลา เป็นคนที่มุ่งมั่น ตั้งใจ ขอให้พี่ๆอยู่กับลมหายใจของตัวเอง สัก สี่ถึงห้า ลมหายใจ จากนั้นพี่ๆค่อยๆเปิดตาขึ้นช้าๆเบาๆ อยู่สมาธิแบบลืมตา ไปต่อเนื่อง โดยมองไปข้างหน้า โดยไม่ใส่ใจสิ่งรอบข้าง ให้เราจดจ่ออยู่กับลมหายใจของเรา โดยการหายใจเข้าเรารู้ตัว หายใจออกเรารู้ตัว ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ เชิญชวนพี่ๆครับ ทำท่าเบนยิน ด้วยพี่มือซ้ายเป็นพี่ I love you พี่มือขวาเป็นพี่คาราบาว โดยเราจะนับเพิ่มทีละสามไปจนถึงสามสิบ โดยนับช้าๆ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ ยอดเยี่ยมมากครับ ครูจะมีเรื่องเล่ามาให้ฟัง โดยเรื่องเล่านี้นะครับ มีชื่อว่า ลุงปั่นสามล้อนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนตั้งใจฟัง ด้วยการมีสติรู้ตัวนะครับ เรื่องเล่านี้มีอยู่ว่า มีลุงสามล้อคนหนึ่ง มีลุงคนหนึ่งมีอาชีพปั่นสามล้อ โดยรับส่งผู้โดยสารไปทั่วทุกที่ในจังหวัดหนึ่ง โดยมีอยู่วันหนึ่งมีแม่กับลูก บ้านแถวที่คุณลุงปั่นสามล้อ ซึ่งคุณลุงเนี่ยก็ปั่นสามล้อไปทุกวันทุกวัน แม่กับลูกคู่นั้นน่ะ อ่า จะพาลูกแม่กับลูกเนี่ยจะพาลูกไปโรงเรียน ก็เลยได้โบกสามล้อคุณลุง เพื่อที่จะขึ้นรถไปโรงเรียน ไปเกือบทุกวันทุกวัน แต่ว่าแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ เด็กผู้หญิง เขาไว้ใจคุณลุง เขาก็เลยปล่อยให้ลูกสาวของเขาเนี่ยขึ้นไปกับลุง โดยลำพังคุณลุงก็ไปส่งถึงโรงเรียนทุกวัน ซึ่งจนเด็กคนนั้นโตตั้งแต่ส่งไปตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหก คุณลุงวันหนึ่งคุณลุงได้ถามเด็กผู้หญิงคนนั้นว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร เด็กผู้หญิงคนนั้นตอบว่าหนูอยากเป็นคุณหมอค่ะ แล้วก็คุณลุงก็หัวเราะชอบใจว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยครับ อยากเป็นคุณหมอ เพราะเขาตั้งใจเรียน เขาไปโรงเรียนแต่เช้า บางวันนะครับ เขานอนอยู่บนหลังสามล้อนะครับ นอนหลับเลย จนเกิดความสนิทใจกัน จนลุงคนนั้นรักผู้หญิงคนนี้ รักเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ เหมือนลูก เหมือนหลานตัวเอง อยู่มาวันหนึ่งครับ แม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิต แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามหาลัยแล้วครับ แต่ผู้หญิงคนนี้ครับ ก็ยังนั่งรถสามล้อคุณลุงไปโรงเรียนไปมหาลัยทุกวันเหมือนเดิม จนเด็กผู้หญิงคนนี้โตเป็นสาว เริ่มไม่อยากนั่งรถสามล้อคุณลุงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คุณลุงก็ไม่ได้สังเกตอะไร ไม่ได้สังหรณ์ใจอะไรครับ อยู่มาวันหนึ่ง คุณลุงก็ปั่นสามล้อปกติทำงานของตัวเองปกติ แต่ว่าไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับกำลังนั่งกินเหล้ากับเพื่อนผู้หญิง แล้วก็มีผู้ชายอยู่ในวงด้วย คุณลุงก็เลยลงไปจอดสามล้อนะครับ แล้วก็ลงไปหาผู้หญิงคนนั้นว่า กลับบ้าน อย่ามาทำตัวแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ตอบกับคุณลุงว่า ลุงไม่ใช่พ่อ ลุงไม่ใช่ญาติ ลุงอย่ามายุ่งกับชีวิตของหนู และเขาก็รำคาญคุณตาไอ้คุณลุงคนนั้น โดยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผู้ชายออกไป จากนั้นคุณลุงก็เศร้า คุณลุงก็ทำงานของตัวคุณลุงไปปกติเหมือนทุกวัน แต่ขับไปวันหนึ่งขับไปส่งผู้โดยสาร แล้วเห็นผู้หญิงคนนั้นนะครับกำลังอยู่กับผู้ชายข้างทาง โดยผู้ชายคนนั้นกำลังทะเลาะกับผู้หญิงที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้ชายก็ตบหน้าผู้หญิงหนึ่งครั้ง คุณลุงก็เลยจอดรถสามล้อลงไป แล้วเอาไม้จะไปตีผู้ชายคนนั้น บอกว่า อย่ามายุ่งกับร้านกู มึงจะไปไหนก็ไป คุณลุงพูดแบบนั้น ผู้ชายคนนั้นก็เลยว่า เอาไปไกลๆเลย เอาไปไหนก็เอาไป แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ได้ ก็ขับหนีออกไป ก็เลยพา จากนั้นก็เลยพาผู้หญิงคนนั้นนะครับ ขึ้นรถสามล้อคุณลุงกลับบ้านไปนะครับ แล้วคุณลุงก็เลยได้พูดคุยตอนปั่นสามล้อกลับว่า ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ ทำไมถึงเสเพ ไหนสัญญากับลุงว่าโตขึ้นอยากเป็นคุณหมอ สุดท้ายแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้ก็สำนึก ให้ สำนึกกับคำสัญญาที่ให้กับคุณลุงไว้ ว่าอยากเป็นคุณหมอ เขาก็ตั้งใจเรียนครับ จนเป็นหมอสมใจ แต่ เชื่อหรือไม่ครับว่า ตอนที่ใส่ชุดรับปริญญาคุณหมอ ตอนนั้นนะครับ คุณลุงไม่ได้มาแสดงความยินดีด้วย เพราะ คุณลุงเสียชีวิต แต่ผู้หญิงคนนี้ครับ ก็ไม่ลืมบุญคุณของคุณตาคนนั้น คุณลุงคนนั้นครับ เอาพวงมาลัย เอาชุดครุยที่รับปริญญาครับ ไปถ่ายรูป กับรูปที่ติดอยู่ฝาผนังวัด กับคุณลุงคนนั้น แล้วก็บอกคุณลุงคนนั้นว่า หนูทำสำเร็จแล้วนะคะ หนูตั้งใจเรียนเพื่อจะให้เป็นหมอ ที่สัญญากับคุณลุงไว้ ครับ เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ครับผม พี่ๆใคร่ครวญกับ เรื่องเล่าที่ครูเล่าไปเมื่อกี้ว่ามีตัวละครอะไรบ้าง
มีคุณลุง แม่ เด็กผู้หญิงแล้วก็เพื่อนของเพื่อนผู้หญิงค่ะ
คำถามข้อที่สอง ที่จะถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีพี่ๆคนไหนจำเหตุการณ์ที่สำคัญ ได้บ้างครับ
มีตาคนหนึ่งได้ขับรถสามล้อแล้วก็ไปส่งเด็กผู้หญิงคนนั้นทุกวันค่ะ จนส่งไปทุกวันค่ะจนเขาประสบประสบความสำเร็จค่ะและและคุณตาก็ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะก็บอกว่าอยากเป็นคุณหมอค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าพี่ๆเป็นผู้หญิง เด็กผู้หญิงที่อยู่ในคลิป พี่ๆจะมีความรู้สึก อย่างไร
รู้สึกผิดที่ทำตัวไม่ดีกับคุณลุงสามล้อ
ถ้าพี่ๆเป็นคุณลุง ในคลิป พี่ๆจะมีความรู้สึกอย่างไร
รู้สึกภูมิใจค่ะที่หลานประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่หลานแท้ๆค่ะ
พี่ๆได้ฟังเรื่องเล่านี้ พี่ๆเกิดความรู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้เป็นคุณหมอครับ
ถ้า
เห็นไหม
พี่ๆประสบความสำเร็จ ในชีวิต แล้ว พี่ๆจะขอบคุณ หรือตอบแทนคนที่มีบุญคุณ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างไรครับ
ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาค่ะ
ขอบคุณที่ลุงที่ไปส่งเราเรียนทุกวันครับ
จะกราบขอบคุณพ่อแม่ค่ะที่ส่งเรียนจนจบ
เชิญชวนพี่ๆครับนั่งโดยพี่หลังที่แข็งแรง หลังตรงศีรษะตรง จากนั้นพี่ๆค่อยๆปิดเปลือกตาลงช้าๆเบาๆ วันนี้นะครับ ครูก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคน ที่ตั้งใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และก็ ตั้งใจทำกิจกรรมจิตศึกษาในวันนี้ ขอบคุณพี่ๆที่เป็นพี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ